ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 28 ธันวาคม 2566 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ อิทธิฤทธิ์นักโทษเทวดา ถูกตัดตอนไปเสียแล้ว สมศักดิ์เทพสุทิน โดนใบสั่งห้ามไม่ให้กำกับดูแลงานกระทรวงยุติธรรม คอการเมืองถึงกับตะลึงพรึงเพลิด มันเป็นไปได้ไง เสร็จนาฆ่าโคถึก หรือแค่ต้องการความมั่นใจว่าจะไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียว วานนี้ 27 ธันวาคม นายกเศรษฐาลงนามในคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ 381/2566 เรื่องแก้ไขเพิ่มเติมคำสั่งมอบหมายและมอบอำนาจให้รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีปฏิบัติราชการแทนนายกรัฐมนตรีเมื่อ 25 ธันวาคม สาระสำคัญคือ 1. การมอบหมายและมอบอำนาจให้นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ปฏิบัติราชการแทนนายก 2. การมอบหมายและมอบอำนาจให้นายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกปฏิบัติราชการแทนนายกกระทรวงสาธารณสุข และ 3. การมอบหมายและมอบอำนาจให้นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกปฏิบัติราชการแทนนายกกระทรวงยุติธรรม ยกเว้นกรมสอบสวนคดีพิเศษ กรณีของภูมิธรรมไม่มีอะไรพิเศษ เพราะการแบ่งงานครั้งแรกเมื่อวันที่ 13 กันยายนไม่มีคำสั่งปฏิบัติราชการแทนนายกอย่างเป็นทางการ แต่ก็รับรู้โดยอัตโนมัติว่าภูมิธรรมคือสร2หากนายกไม่สามารถอยู่ปฏิบัติหน้าที่ได้ ฉะนั้นแค่ออกคำสั่งมาเพื่อไม่ให้ดูเหมือนจงใจว่าเป็นภารกิจทำเพื่อนายใหญ่มากเกินไป ต่างจากกรณีของสมศักดิ์และพีรพันธ์ จับยาม 40 ตาแล้วฟันธงเกี่ยวข้องกับกรณีนักโทษชายทักษิณ 1,000,000% แต่จะเกี่ยวข้องแค่ไหนมาดูกัน บรรดากูรูการเมืองเห็นแล้วต่างฟันเฟิร์มตรงกัน สมศักดิ์พูดมากไป อาจเสี่ยงต่อเส้นทางกลับบ้านจันทร์ส่องหล้าของนักโทษชายทักษิณได้ บางคนเชื่อว่าเปลี่ยนตัวสมศักดิ์ออกเพราะชนะลอยลำแล้ว มันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นครับไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไร แต่เป้าหมายอยู่ที่นักโทษชายทักษิณต้องไม่เดินสะดุดต่อให้เป็นเหตุต้องกลับเรือนจำ การที่สมศักดิ์เป็นคนแรกๆที่ยืนยันว่า นักโทษชายทักษิณจะได้ประโยชน์จากระเบียบกรมราชทัณฑ์ว่าด้วยการดำเนินการสำหรับการคุมขังในสถานที่คุมขังพ.ศ. 2566 อาจสร้างความไม่พอใจให้นายใหญ่ชั้น 14 ได้ เพราะเท่ากับแหวกหญ้าให้งูตื่น แต่ถึงขั้นต้องเซ็นคำสั่งโยกฟ้าผ่ากันเลยหรือ สมศักดิ์เพิ่งจะจัดหนักไปก่อนหน้า1 วัน ปกป้องนายใหญ่ ว่าที่ถูกทำให้เป็นนักโทษเทวดานั้น เป็นเพราะข้าราชการทำงานไม่ดีพอ เป็นเพราะหน่วยงานทั้งหลายชี้แจงไม่เคลียร์และไม่กล้าที่จะตอบ ไม่รู้ระบบกฎเกณฑ์อย่างแท้จริง ไม่ได้ทำการบ้านมาทำงานเช้าชามเย็นชาม พูดแบบนี้ทำให้นายใหญ่ไม่พอใจอย่างนั้นหรือ ทั้งหมดนี้ไม่ได้เป็นเหตุให้นายสมศักดิ์ไม่ได้กำกับดูแลงานกระทรวงยุติธรรมหรอกครับ แต่มันเป็นแผนใหม่ นักโทษชายทักษิณกับบรรดาลูกสมุน คงคิดไม่ถึงว่าจะมีเสียงต่อต้านการไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียวมากมายถึงเพียงนี้ เพราะรัฐบาลเศรษฐาเป็นรัฐบาลรวมมิตรเหลืองแดงกปปสนปชคละกันไปหมดแล้ว เกิดความสมานฉันท์ขึ้นแล้ว แต่คิดผิด นักโทษชายทักษิณเริ่มตระหนักว่า หากปล่อยให้มีเสียงต่อต้านไปเรื่อยๆโดยไม่ทำอะไรเลย อาจกระเทือนถึงรัฐบาลได้ เพราะการมีรัฐบาลเศรษฐาคือหลักประกันสำคัญว่านักโทษชายทักษิณไม่มีทางติดคุก แผนใหม่มาพร้อมบรรยากาศเทศกาลปีใหม่ เพื่อลดดีกรีความไม่พอใจ จึงโยกพีรพันธ์ที่ไม่ใช่คนของพรรคเพื่อไทย มากำกับดูแลงานกระทรวงยุติธรรมแทน ปกติรองนายกจะกำกับดูแลงานกระทรวงที่รัฐมนตรีว่าการมาจากพรรคเดียวกัน แต่ครั้งนี้ถือว่าไม่ปกตินัก พีรพันธ์จะเต็มใจหรือไม่ก็ตาม จะเป็นการมัดมือชกหรือเปล่า ก็ต้องปฏิบัติตามคำสั่งของนายกรัฐมนตรี เกมนี้ถือว่าเสี่ยงในระดับหนึ่ง เพราะหลังจากนี้ทวีสอดไส้จะรายงานเรื่องสำคัญสำคัญโดยตรงต่อนายกหรือรายงานพีรพันธ์ตามขั้นตอนก่อน ถ้าพีรพันธ์ถูกข้ามหัวพรรครวมไทยสร้างชาติจะมีท่าทีอย่างไร ในมุมของสมศักดิ์ดูจะเข้าใจสถานการณ์เป็นอย่างดี และรู้ดีว่าได้เวลาต้องเปลี่ยนตัว เมื่อก่อนเหมือนมีการกล่าวหาผมว่าไปทำระเบียบกฎเกณฑ์ไว้เกี่ยวกับการเอื้ออะไรต่างๆ ตอนนี้เมื่อไม่ได้คุมแล้วก็ชัดเจนว่าไม่ได้เอื้อ จึงไม่มีอะไรน่าสงสัยอีก เอื้อหรือไม่ในข้อเท็จจริง สมศักดิ์ทำงานเสร็จแล้ว ถ้าเป็นการทำความผิดก็ความผิดสำเร็จแล้ว ต่อให้พ้นไปจากการเมือง สมศักดิ์ก็ไม่อาจหนีข้อกล่าวหาปูทางเพื่อนายใหญ่ได้พ้น พีรพันธ์ถูกโยกมากำกับงานกระทรวงยุติธรรม ด้วยเหตุผลประการเดียว เพื่อลดความร้อนแรงของการต่อต้านการไม่ติดคุกของนักโทษชายทักษิณลง ฟังคำให้สัมภาษณ์ของนายกเศรษฐาก็เหมือนจะบอกไกลๆว่า ไม่อยากให้มีภาพพรรคเพื่อไทยไปยุ่งเกี่ยวกับนักโทษชายทักษิณมากเกินไป อย่าไปคิดมาก เพราะพิจารณาตามทักษะความรู้ความสามารถ เป็นการปรับให้ตรงจุดมากกว่า และคุณพีรพันธ์ก็ไม่ใช่พรรคเพื่อไทย เราไม่ได้ยึดติดว่าใครอยู่พรรคไหน ก็จริงครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ทวีสอดไส้มาจากพรรคประชาชาติ รองนายกรัฐมนตรีกำกับดูแลงานกระทรวงยุติธรรม พีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค มาจากพรรครวมไทยสร้างชาติ ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทยเลย เห็นใจพีรพันธ์ครับกำเผือกร้อนไว้เต็มมือ หลังจากนี้คงทำอะไรได้ไม่มาก เพราะกฎหมายกฎกระทรวงระเบียบเขาวางเสร็จสรรพมาตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำแล้ว ฉะนั้นหาทางหนีทีไล่ไว้ให้ดี เดินพลาดแค่ก้าวเดียว รวมไทยสร้างชาติพังเอาง่ายๆ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ จากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty